วันนี้จะขอแนะนำเชือกร่มแบบฝังเพชรรัสเซียที่ขายดีมากๆเลยนะคะ เส้นแรกนะคะจัดไปนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบฝังเพชรนะคะ พร้อมกับขั้วเพชรที่เป็นรอยหยักๆแบบนี้เพื่อในการยึดไม่ให้ตัวห่วงพระนะคะ เคลื่อนไปเคลื่อนมาค่ะ ซึ่งเป็นงานแบบตอกหมุดนะคะ แข็งแรงทนทาน และที่สำคัญเส้นนี้นะคะ มีปล้องขึ้นมาแล้วก็ยังสามารถห้อยพระได้สององค์ ซึ่งมีห่วงด้านท้ายแบบฝังเพชรให้อีกด้วยค่ะ การเส้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และสำหรับใครที่ชอบแบบเบาๆไม่เยอะมาก แต่มีความหรูหรานะคะ เป็นลายธรรมทิศที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณด้วยว่าหรูดูดีมากๆค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทแค่นั้นเองจ้า ให้ detail ความสวยงามเป็นทองแท้ สิบแปด เค งานเศษทองแท้ๆนะคะ ไม่ใช่งานเลเซอร์ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ชอบเป็นแบบหูรูดนะคะ แนะนำเลยเส้นที่ขายดีก็คือ สอง เส้นนี้ค่ะหูรูดหัวมังกรแบบก้ามปูฝังเพชรค่ะซึ่งลายนี้นะคะเป็นราคาที่ย่อมเยาและเบามาก ไปไหนใครก็ต้องทักค่ะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แบบดูดีมากๆ แต่สำหรับใครที่ชอบหัวขุนแบบลงยาขอแนะนำกับเส้นนี้งานลงยาที่ไม่ซ้ำกับใคร แถมฟรีนะคะ ก้ามปูฝังเพชรและก็เม็ดทองนะคะ ฝังเพชรค่ะ หัวรูดก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ชอบก็มาจากที่รักสิริคลองหลวงกันนะจ๊ะ